ไปหม้อไปกลับกลับกลับกุฏิไป ไปหม้อไป เดินไปลูกเดินไป เดินไปเดินไป ลูกศิษย์ชื่อโม่ มากิจนิมนต์กับหลวงพ่อ ตอนนี้หลวงพ่อไม่รู้ไปไหนต้อง ทิ้งลูกศิษย์เอาไว้ให้กับ วัดโปรดเกียรติดูแลแทน ไปลูกไป หลวงพ่อกลับแล้วมั้ง หมาอาจารย์ ขวัญเมือง ท่านเดินเดินทางมาจากเวอร์จิเนีย ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนปล่อยหมาทิ้งเอาไว้ สงสัยจะเป็นแผนปล่อยหมาวะ ไปก็ก็ก็ สงสัยต้องเอาไปนอนไว้ในห้องเลยเนี่ย เดี๋ยวแต่ละแต่เลยหนีจากวัดไปจะหาลำบากนะเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นความผิดของคนดูแล โม่ว่าไงลูกทักทายท่านผู้ชมหน่อยเลย เลื่อเลื่อเลื่อ ไปไป ไป เออนะเดี๋ยวหลวงพ่อตามไป ไปไป จำห้องได้ไหม จำห้องที่อยู่ได้ไหม มาแป๊บเดียวจำห้องเก่งมากเลยญาติโยม ไอ้โม่เนี่ย เฮ้ไป เหนื่อยแล้วสิ เหนื่อยแล้วสิ ไป ไปไป อยากรู้ว่าจะจำห้องได้ไหมเนี่ย เดินตามไป เดินตามไอ้โบ้ไป ไปไหนไปไหน จำที่อยู่ได้ไหม จำได้ไหม ไป ไป โอ้จำได้เว้ย จำได้เฉยเลยไป มา เอานี้ก็รอแล้วทีนี้